มาเดี๋ยวลองเดินกัน มันก็แข็งแรงนะครับเนี่ย
เขาเทปูนแล้วไง
แต่ตรงนี้เป็นปูนนะครับ โอ้ถ้าเขาใช้ปูนกั้นน้ำเนาะ กันไอ้พื้น อันนี้เราจะเดินนะครับ เส้นทางของสะพานแดงนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณสัก 3 กิโลประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าไกลมากๆนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็มืดๆนะครับครึ้มๆหน่อย โอเค เนี่ยก็จะมีจุดชมวิวนะครับถ่ายรูปได้นะครับ นี่ใคร ผ่านแถวนี้ก็แวะลองมานะครับมาถ่ายรูปนะครับก็เป็นสิ่งที่ แปลกใหม่ ครับสำหรับ เมืองไทยก็ว่าได้นะครับ เป็นสะพานแดง สวยงามมากๆนี่180 องศา ก็จัดว่าโอเคครับเป็น ที่พักผ่อนนะครับนี่ ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้น่ามาทีเดียวนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะ พอสมควรแต่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์จะเยอะมากๆวันนี้ผมมาวันอังคารนะจะน้อยมากๆขนาดน้อยนะวันนี้ยังเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงศาลาเขียวนะครับ ศาลาเขียวบริเวณโน้นนะครับ แต่มันก็ไกลพอสมควรนะ ลองเดินไปดูนะครับว่ามันไกลแค่ไหน อาจจะตัดภาพเรื่อยๆนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากๆนี่วันนี้คนก็เยอะอยู่เหมือนกัน นะฮะนี่ก็เป็นครึ่งทางแล้วนะครับ ก็มาที่นี่ก็ต้องระวังนะครับ ระวังตกด้วยนะครับนี่ระวังตก แล้วก็ ใครถือมือถือหรือกล้องนะครับก็ระวังตกน้ำนะครับถ้าตกไปแล้วนี่ไม่ต้อง เอาขึ้นเลยนะเพราะว่า ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนเกาะ ประมาณนี้ สวยงาม ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่มาไม่ถึงแน่ๆเพราะว่าเหมือนคนจะเยอะมากๆนะ ใครที่พา มากับเด็กนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับตกไปแล้วนี่ก็ ค่อนข้างจะรอดยากนะครับ ถ้าน้ำตื้นไม่เป็นไรครับข้างล่างมันจะเป็นพวก ไม้ไผ่นะครับ มีไม้ไผ่ นี่นะ ไม้ไผ่ก็น่ากลัวมากๆนะครับ ต้องระมัดระวังด้วย เป็นครั้งแรกนะครับที่มาสะพานแดงนะครับ ก็ ธรรมชาติดีครับก็ คนแถว สมุทรสาครนะครับที่เที่ยวนะครับ ก็มาได้ครับ เล่น ก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่นได้ สาวๆนะครับ นี่อันนั้นก็จะเป็นที่เขาเลี้ยง นะครับ หอยจะเกาะตามไม้ไผ่นะครับนี่เป็นแนว เป็นแนวนะครับเห็นธรรมชาติแท้จริงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนนะครับ มาถึงจะถึงศาลาเขียวแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็น จุดกึ่งกลางนะครับระหว่างสะพานแดงนะครับนี่บริเวณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วต้องตรงไปอีกนะ นู่นนะครับ ผมซูมให้ดูนะครับนี่ อีกไกลเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับอาจจะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับเนี่ยอาจจะเป็นจุดกึ่งกลางจริงๆนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นจุด พักชมวิวนะครับบริเวณศาลาเขียวนะครับ นี่ ครับ ก็วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันเนี่ย จริงๆตรงนู้นค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ โอ้ ไปอีกไกลอยู่เหมือนกันนะประมาณกิโลนึงครับ ประมาณ1 กิโลได้นะครับเส้นทางสะพานแดง นะประมาณ2 กิโลบวกลบนะครับประมาณนี้นะฮะ สำหรับสะพานแดงวันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสามแยกนะครับที่ผมมาถึงแล้ว นี่ก็จะเป็น ศาลาเขียว กึ่งกลางระหว่าง สะพานแดงนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับ เดี๋ยวเส้นทางนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ เส้นทางจะขึ้นไว้ให้เป็นแผนที่นะครับ ใน Google Map นะครับ โอ้สวยงามนะครับนี่180 องศา นี่ คลิปก็เดี๋ยวผมมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะครับ ซับสไครบ์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องน้องมาลัยด้วยนะครับ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งมาอยู่ที่สะพานแดงนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของสมุทรสาครนะครับ อยู่ใกล้ๆศาลพันท้ายนะครับก็ถือว่ามาไม่ยากเลยนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ